จะเอากล้วยให้พี่ Bailey กิน นั่งลง เบาๆโขย กินทั้งลูกเลย อืม ไปแล้ว พี่ใบ พี่ใบทานข้าวหรือยังคะอู้ ย พี่ใบทานข้าวหรือยัง อืม ไปไปหม่ำข้าวไปลูกไป พี่ Bailey ไปหม่ำข้าวเนาะ อืมอุ้ยดูสิดูสิอุ้ย อือหือพูดเรื่องข้าว Bailey ก็จะดูน่ารักมากนั่นนั่นนั่นขอมือเลยนั่นเห็นไหมอือหือขอมือขอมือ ขอมือครับขอมือครับไปไปกินข้าวนี่ข้าวพี่ Bailey หนึ่งถ้วย นั่งรอเลยเหรอครับนั่งรอเลยเหรอครับขอมือหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอมืออุ้ยอุ้ยเก่งมากไปเข้าไปเร็ว ไปหม่ำข้าวนะเดี๋ยวเทข้าวให้ก่อนนะ เข้าไปเข้าไป เข้าเลยไหมเนี่ยเข้าเลยไหม นี่ไง ดูนะคะ อ้วนนะ ถ้า ถ้ามองแต่หน้าพี่ Bailey จะผอมมาก นะอารมณ์ดี พี่ Bailey เป็นpitbullนะคะแต่ไม่ดุเลย พี่ Bailey น่ารักเอาเอาเอา อร่อยไหม อร่อยไหม เราเลี้ยงพี่ Bailey เราสามารถจับได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสุนัขทานข้าวหรือกำลังกินอะไรอยู่เด็กๆห้ามจับนะคะ เพราะว่าเขาจะกัดเรา ไปไหนล่ะ ไปไหนคะ